ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟมวกเหล็ก นะครับ สถานีรถไฟมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี วันนี้มาขบวนรถสินค้าที่ ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ จากหินลับไป อุดรนะครับ หินลับไปอุดร นะฮะ วันนี้จะพามาชมนะครับ สะพานรถไฟทางคู่ยกระดับ สูงที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับ ก็คือที่มวกเหล็ก นะครับ เป็นสะพานรถไฟทางคู่นะฮะ เป็นทางคู่ยกระดับ เพราะว่า บริเวณเส้นทางเดิมเนี่ยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่ใช้อยู่ตั้งแต่ สมัยดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ เป็นเส้นทางที่ วิ่งกับพื้น วิ่งกับพื้นแล้วทีนี้มันยังไงต่อ คือเส้นทางเดิมเนี่ยนะฮะ ในตัวอำเภอมวกเหล็กเนี่ย ถ้ามองแบบเนี้ยมันมองไม่ออกหรอก แต่ว่า ถ้ามอง อ่า ถ้า ถ้าหมายถึงว่าถ้าย่นกันเข้ามาเนี่ยนะฮะ ตัวมวกเหล็กมันจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะ นะฮะ จุดที่ต่ำที่สุดก็คือจุดบริเวณเนี่ยนะฮะ บริเวณสถานีรถไฟมวกเหล็ก ยาวไปจนถึงสะพาน ข้ามคลองมวกเหล็กตรงนู่นนะฮะ ข้างหน้านู่นที่ผมซูมให้ดูเนี่ยนะฮะ ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดนครราชสีมา นะฮะ ข้ามสะพานไปก็จะเป็นอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทีนี้ว่าบริเวณจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ต่ำ ก่อนที่รถไฟจะวิ่งมาถึงเนี่ยนะฮะ จะต้องวิ่งลง ลงเขาลงมานะฮะ ทั้งสองทางเลยนะครับ ทั้ง ทั้งจากด้านซ้ายและด้านขวา นะฮะ พอผ่านสถานีมวกเหล็กไปปั๊บเนี่ยก็จะต้องเรียกว่าได้ขึ้นนะนะ ได้ขึ้นเนินแบบ ชันนะครับ แล้วก็ทำให้ รถไฟเนี่ยเสียเวลามาก แล้วก็ สิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงด้วย ยิ่งโดยเฉพาะทางด้านทางเนี้ยนะฮะ ทางด้านทิศ ทางด้านทิศเหนือของมวกเหล็ก นะฮะ ทางด้านทิศเหนือของสถานีมวกเหล็กเนี่ย มัน มันชันถึงขนาดว่าทางรถไฟเนี่ยจะต้องโอบนะฮะ ตีวงเพื่อ ลดความลาดชัน นะฮะ ก่อนที่จะ ลงเขานะฮะ มาทางมวกเหล็ก เพราะฉะนั้น พอมีโครงการรถไฟทางคู่มาปุ๊บเขาก็เลยออกแบบนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้ ก็เลยทำให้เป็นทางยกระดับไปซะ นะฮะ และเพื่อนๆครับ ความสูงที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย นะฮะ ความสูงที่เราเห็นจากที่ผมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ สี่สิบเก้าจุดห้า เมตร สี่สิบเก้าจุดห้า หรือว่า อ่า เท่าไหร่ล่ะ นะฮะ สี่สิบเก้า เมตร เกือบ ห้าสิบ เมตรนะฮะ เกือบ ห้าสิบ เมตร นะฮะ แต่ ระดับความสูงเกือบ ห้าสิบ เมตรเนี่ยนะฮะ มันก็คือระนาบเดียวกัน กับภาคพื้นปกติ นะฮะ ถ้าวิ่ง ถ้ารถไฟวิ่งมาจากทั้งสองด้านเนี่ย มันจะแทบ แทบจะไม่มีความลาดชันเลยนะฮะ แทบจะความลาดชันแทบจะเป็นศูนย์นะครับ มันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าสะพานรถไฟทางคู่ชุดที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ มันทำไมมันสูงเวอร์จริงๆ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย ทำสูงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็เพราะว่าบริเวณนี้เป็นแอ่งกระทะนั่นเอง นะครับ หลังจากที่ มีการก่อสร้างสะพานรถไฟยกระดับเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ตัวสถานีมวกเหล็กเนี่ย สถานีมวกเหล็ก จะถูกย้ายไป ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกออกไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ เป็นช่วงเชิงสะพานก่อนที่อาจจะเป็นทางยกระดับจริงๆเนี่ยนะฮะ เป็นสถานีรถไฟมวกเหล็กใหม่ จะอยู่บริเวณช่วงเชิงเชิงสะพานพอดี นะครับ ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ สอง กิโล สอง กิโลกว่าๆนะครับ สำหรับสะพานรถไฟยกระดับแห่งนี้นะครับ ก็ มีความสูงมากแล้วก็ตอหม้อเนี่ยใหญ่มากนะฮะ ตอหม้อเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ ระยะช่องของระหว่างตอหม้อเนี่ยนะฮะ ระหว่างตอหม้อหนึ่งชุดเนี่ยนะฮะ ระยะประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตร นะฮะ ประมาณหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนั่นแหละนะฮะ ถ้าจำไม่ผิด ก็มีความแข็งแรงนะฮะ มองขึ้นไปเนี่ยแบบเล็กกระจิ๋วหลิวเลยนะฮะ ข้างบนเนี่ยคือทางรถไฟนะฮะ ทางรถไฟ ทางคู่นะฮะ มีการวางทางรถไฟไว้สองเส้น ก็คือทางขึ้นและทางล่อง นะฮะ ก็สามารถที่จะ วิ่งสวนกันได้บนสะพานนะฮะ รองรับน้ำหนักรถไฟได้นะครับ ทั้งสองขบวนได้นะฮะ วิศวกรเขาก็ออกแบบไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องกังวลนะฮะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความแข็งแรงและความมั่นคง รวมถึงความสูงนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็อยู่ในการออกแบบของวิศวกรทั้ง วิศวกรไทย ทั้งวิศวกรต่างชาตินะฮะ ก็คือ มีวิศวกรหลายๆประเทศนะฮะ โดยเฉพาะประเทศจีนนะครับ วิศวกรจีนนะฮะ เขาก็ร่วมออกแบบด้วย อันนี้คือโครงการรถไฟทางคู่นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ วงเล็บว่าเป็นรถไฟทางคู่ไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่สถานีรถไฟมวกเหล็ก นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ พามาชมหน้างานสดๆนะฮะ อันนี้คือเขาต่อสะพานช่วงช่วงสะพานเนี่ยครบหมดแล้วนะฮะ ทีนี้ก็เหลือแต่ว่างานวางรางข้างบนอย่างเดียว ก็จะสามารถเปิดให้ใช้ได้แล้วนะฮะ สะพานรถไฟแห่งนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ